ถ้าเราจะพูดถึงสโมสรในไทยเนี่ยที่มีแชมป์ติดไม้ติดมือมากทุกปีนะครับผมมันคงเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับและคลิปนี้เนี่ยผมจะพาไปดูทำเนียบแชมป์ของทีมนี้กันนะครับว่าจะมีแชมป์อะไรบ้างทั้งในไทยและต่างประเทศโดยถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปชมกันเลย เริ่มด้วยไทยลีกนะครับบุรีรัมย์เนี่ยได้แชมป์ไทยลีกแปดสมัยโดยสมัยแรกนะครับใช้ชื่อว่าการไฟฟ้าซึ่งในปีนั้นเนี่ยการไฟฟ้าได้หกสิบเอ็ดแต้มครั้งที่สองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ใช้ชื่อว่าบุรีรัมย์ พี อี เอ โดยครั้งนั้นนะครับได้ถึงแปดสิบห้าแต้มครั้งที่สามนะครับในปี สองห้าห้าหก โดยได้ใช้ชื่อว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและปีนี้ถือว่าพิเศษเป็นอย่างมากบุรีรัมย์ไร้พ่ายโดยชนะ ยี่สิบสาม เสมอ เก้า แพ้ ศูนย์ มีแต้มสะสมไป เจ็ดสิบแปด แต้มสมัยที่สี่นะครับปี สองห้าห้าเจ็ด บุรีรัมย์ได้ เจ็ดสิบเก้า แต้มสมัยที่ห้าได้ แปดสิบสี่ แต้มและครั้งนี้นะครับก็เป็นแชมป์ไร้พ่ายอีกเช่นเคยถือว่าสุดยอดเลยนะครั้งที่หกนะครับบุรีรัมย์ได้ แปดสิบหก แต้มซึ่งตั้งแต่ก่อตั้งถึงปี สองห้าหกศูนย์ ครั้งนี้บุรีรัมย์แต้มเยอะที่สุดแต่ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นในปีถัดมา สองห้าหกหนึ่ง บุรีรัมย์ก็คว้าแชมป์ได้อีกโดยเป็นแชมป์ไทยลีกติดต่อกันสองสมัยซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยบุรีรัมย์ก็เคยทำได้สามสมัยซ้อนแล้วแต่ปีนี้นะครับเป็นปีที่แต้มเยอะที่สุด แปดสิบเจ็ด แต้มและครั้งที่แปดนะครับครั้งล่าสุดฤดูกาล สองห้าหกสี่ สองห้าหกห้า บุรีรัมย์ทำไป หกสิบสอง แต้มโดยในฤดูกาลล่าสุดเนี่ย สองห้าหกห้า สองห้าหกหก แชมป์เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นบุรีรัมย์เจ้าเดิมนะครับผมเพราะว่าแต้มเนี่ยทิ้งห่างไปเยอะมาก ถ้วยต่อมาไทย เอฟ เอ คัพได้ไปถึง ห้า สมัย ปี สองห้าห้าสี่ ครั้งแรกชนะเมืองทองรอบชิงไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ครั้งที่สองในปี สองห้าห้าห้า ชนะอาร์มี่ สองประตูต่อหนึ่ง ครั้งที่สามนะครับปี สองห้าห้าหก ชนะบางกอกกล๊าส สามประตูต่อหนึ่ง ซึ่งบุรีรัมย์คว้าแชมป์ถ้วยนี้เนี่ยสามปีติดต่อกันเลย ปี สองห้าห้าแปด ชนะชัยนาทฮอร์บิลไป สองประตูต่อศูนย์ ปี สองห้าหกสี่ สองห้าหกห้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับชนะนครราชสีมามาสด้าในช่วงต่อเวลาไป หนึ่งศูนย์ ถ้วยต่อมานะครับไทยลีกคัพได้ไปถึง หก สมัย โดยสมัยแรก สองห้าห้าสี่ ชนะการท่าเรือ สองประตูต่อศูนย์ ปี สองห้าห้าห้า นะครับชนะราชบุรีมิตรผลเนี่ย สี่ประตูต่อหนึ่งเลย ปี สองห้าห้าหก ชนะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี สองประตูต่อหนึ่งโดยถ้านับจากปี สองห้าห้าสี่ ถึง สองห้าห้าหก เนี่ยบุรีรัมย์สามารถคว้าแชมป์ลีกคัพได้ สาม สมัย เอฟ เอ คัพ สาม สมัย และแชมป์ลีกอีก สอง สมัย ถือว่าเป็นช่วงปีทองของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันเลย ปี สองห้าห้าแปด นะครับชนะศรีสะเกษ เอฟ ซี ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ครั้งที่ ห้า ปี สองห้าห้าเก้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครองแชมป์ร่วมกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ซึ่งปีนี้สาเหตุที่ไม่มีรอบชิงนะครับเนื่องจากไว้ทุกข์ให้ในหลวงรัชกาลที่ เก้า นั่นเอง ปี สองห้าหก สี่ สองห้าหกห้า ชนะ พี ที ประจวบไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ถ้วยต่อมาถ้วยพระราชทานประเภทกอโดยได้ถ้วยนี้ไป สี่ สมัย ก็ถ้วยนี้นะครับจะเอาแชมป์ไทยลีกมาเตะกับแชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับ โดยถ้าแชมป์ลีกกับแชมป์ เอฟ เอ คัพเนี่ยเป็นบุรีรัมย์ก็จะเอาที่สองจากแชมป์ลีกนะครับมาเตะกับแชมป์ เอฟ เอ คัพนั่นเอง โดยครั้งแรกนะครับบุรีรัมย์ได้ในปี สองห้าห้าหก เอาชนะ เอส ซี จี เมืองทองไป สองประตูต่อศูนย์ ปี สองห้าห้าเจ็ด เอาชนะ เอส ซี จี เมืองทองไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ปี สองห้าห้าแปด เนี่ยเอาชนะบางกอกกล๊าสไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ปี สองห้าห้าเก้า เอาชนะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ได้แชมป์สี่สมัยติดกันเลย Thailand Champion Cup โดยถ้วยนี้นะครับก็เหมือนถ้วยพระราชทานประเภทกอนะครับแต่เพียงเปลี่ยนชื่อเฉยๆ โดยสมัยแรกนะครับบุรีรัมย์ได้ปี สองห้าหกสอง ชนะเชียงรายยูไนเต็ด สาม ประตูต่อหนึ่ง ถ้วยต่อมาแม่โขงคัพแชมเปี้ยนชิพ ถ้วยนี้นะครับเป็นการแข่งขันสโมสรฟุตบอลในอาเซียนสำหรับฟุตบอลชาย ซึ่งมี สี่ ทีมเข้าร่วมในการแข่งขัน โดยเอาผู้ชนะจากลีกกัมพูชาลาวพม่าและเวียดนามเนี่ยมาแข่งขันกันนะ โดยบุรีรัมย์เนี่ยได้แชมป์ถ้วยนี้ไปสองสมัย โดยสมัยแรกได้ในปี สองห้าห้าแปด โดยบุรีรัมย์เนี่ยชนะบองเกตอังกอร์จากกัมพูชาไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ปี สองห้าห้าเก้า นะครับชนะล้านช้างยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อหนึ่ง โดยนัดแรกเนี่ยแพ้ไป หนึ่งศูนย์ นะ นัดที่สองเนี่ยชนะ สองศูนย์ นั่นเอง ถ้วยต่อมานะครับโตโยต้าพรีเมียร์คัพได้ถึง สาม สมัย โดยถ้วยนี้นะครับจะเอาแชมป์ลีกคัพจากไทยนะครับแล้วก็แชมป์ลีกคัพจากญี่ปุ่นนะมาเตะแข่งขันกันโดยเตะที่ประเทศไทยกันเลย โดยสมัยแรกนะครับบุรีรัมย์ได้ในปี สองห้าห้าห้า บุรีรัมย์ชนะเวกตะเซนไดจากการยิงจุดโทษไป สี่ ประตูต่อสอง ปี สองห้าห้าเจ็ด บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเสมอในเวลา หนึ่งหนึ่ง กับนาโกย่าแกมปัส แต่ก็ชนะจุดโทษไป สี่ ประตูต่อสาม ปี สองห้าห้าเก้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะเอมิเรตนีงาตะไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปทำเนียบแชมป์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ถ้าถูกใจก็อย่ากดดิสไลค์กันล่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ